ค่ะสวัสดีค่ะดิฉันมาเปิดโรงทานนะคะวันนี้แป้งข้าวหมากเหนียวดำค่ะมีสองแบบนะคะแบบใส่ถ้วยกับแบบใบตองภูมิปัญญาชาวบ้านค่ะคุณสรรพคุณล้นหลามเลยนะคะ อร่อยหวานชื่นใจค่ะ จากน้องนิดเจ้าเดิมค่ะ
อ่า เอ่อและคุณมีความรู้สึกยังไงที่มีส่วนเข้ามาโรงทานในกฐินครั้งนี้
คือได้ร่วมทำบุญก็ชาวบ้านอิ่มใจ เราก็อยู่บุญด้วยกันนะคะ ค่ะค่ะ
อะไรนะ เดี๋ยวแล้วให้เขาถ่ายภาพหน่อยเลย
ถ่ายถ่ายถ่าย ถ่ายตอนกินด้วยดิดาราพรีเซนเตอร์ไปเข้ามาเดี๋ยวนะเดี๋ยว
โปรโมทได้ด้วยนะคะ
อ้าว
ของอร่อยมีเจ้าเดียวตามมา
ห
พูดแล้วพูดแล้วพูดแล้ว
งได้กี่ตัวแล้ว
เอามาแดงพูดกันแล้วว่าอร่อยมากค่ะ อร่อยมากค่ะ
ของของอร่อยค่ะ
เอ๊ะสดปนีเลยไหนไหนไหนโอ้ย
ของอร่อยค่ะค่ะ
ขออนุโมทนา
มีแถมไหมเนี่ยพอแค่ติดป้ายไว้ให้อีก เอาจ้าจ้า เอานี่เลยนี่เลยนี่เลย
แม่ว่าแน่แม่ค่ะ
แม่สาวก้อนเนี่ย เอาเลยค่ะเอาเลยค่ะ แม่สวยแม่
อิ่มอกอิ่มใจอิ่มบุญร่วมกันนะคะ
เอ้ยก็ถ่ายรูปอ่ะ เราออกพูดของเรา
ไก่ทอดค่ะ
อาหารได้เลยค่ะ
ชิมได้นะคะ ขอบคุณมากนะคะ
ร้าน ร้านขนม น้ำพิมพ์ค่ะที่หน้าวัดค่ะ ขอบคุณค่ะ อย่าลืมมา ทานกันนะคะ
นี่ค่ะ
เออและท่านคุณมีความรู้สึกยังไงที่ได้มาออกโรงทาน
สุขเป็นสุข
งานกฐินในครั้งนี้
อ๋อ อิ่มบุญเป็นสุข อ๋อรู้สึกว่า มีความสุขได้ให้ให้ประชาชนหรือว่าชาวบ้านทุกคนได้มาทานอะไรแบบนี้ค่ะ ได้ทาน
ยุบยังยุบนะข้าวเหนียว
ขอบคุณค่ะ
แม่อดเจ้าหว่ะ เอาเป้าไปให้ยาย โดนนะคะบาทสิบบาทไอติมรอแป๊บนึงนะคะกำลังจะมานะคะรอไอติมแป๊บนึงนะคะ ใจเย็นๆค่ะโดนัทค่ะห้าบาทสิบบาทเติมบุญได้เลยค่ะขอบคุณค่ะเอาเร็ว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 โอเคค่ะเติมบุญได้เลยนะคะห้าบาทสิบบาทหยิบได้เลยค่ะโดนัทอร่อยอร่อยนะคะไอติมกำลังทำนะคะใจเย็นๆค่ะวันนี้โรงทานของเพื่อนๆนะคะ มีโดนัทมีไอศครีมมีไข่มีไข่สด มีข้าวสาร แล้วก็มีพิซซ่านะคะ ต้องใจเย็นๆค่ะ รวมบุญด้วยกันนะคะ สะสมบุญเติมกันค่ะห้าบาทสิบบาทได้เลยค่ะเชิญได้เลยนะคะ ที่ฟ้าใสค่ะ พี่หญิงฟ้าใสและเพื่อนๆรวมกันนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สุขภาพแข็งแรงรวยๆนะคะ
อ่าคุณมีความรู้สึกยังไงที่มีส่วนร่วมมาออกโรงทานในกฐินในครั้งนี้
ก็ดีค่ะ ชาวบ้านได้มี กิจกรรมร่วมกัน แล้วก็ได้ทำบุญร่วมกัน ค่ะ เพื่อวัดบ้านเราให้มีสันติสุขไวๆแล้วก็สุขภาพแข็งแรงด้วยกันทุกคนค่ะ อนุโมทนาบุญนะคะ สะสมบุญด้วยกันค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ นี่ค่ะทอดทอดกฐินนะคะ วัดราชสโมสรค่ะเชิญทุกคนมากันเยอะๆนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ
หม่อมฉันนั่งหน้าหรอ ก็เร็ว เอาครับ ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เรามาทำบุญงานทอดกฐินที่วัดราชสโมสรไพโรจน์วิทยานะคะ ซึ่งวันนี้นะคะทางกลุ่มทางญาติญาติก็ได้ทำน้ำผลไม้มานะคะ วันนี้ก็จะมีน้ำกระเจี๊ยบนะคะ แล้วก็มีน้ำเอ่ออัญชันมะนาวด้วยนะคะ แล้วก็มีบริการโรงทานต่างๆ มาคอยบริการประชาชนนะคะ เรียนเชิญได้นะคะพ่อแม่พี่น้องในอำเภอรือเสาะและใกล้เคียงนะคะ เข้ามาร่วมทำบุญกับเราในปีนี้ค่ะขอบคุณค่ะ
อ่าคุณมีความรู้สึกยังไงการที่มีส่วนร่วมมาออกโรงทานในครั้งนี้
ก็รู้สึกดีใจค่ะเพราะเป็นคนในพื้นที่นะคะ ก็รู้สึกดีใจอย่างยิ่งที่มาเป็นส่วนหนึ่งในร่วมงานบุญกฐินครั้งนี้ ขอเรียนเชิญนะคะ ใครๆที่อยู่ที่บ้านนะคะ มาร่วมทำบุญด้วยกันในปีนี้เลยค่ะ เรามีตั้งโรงทานอยู่หลายอย่างเลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
จ้า ซอสฮะ โก ต้าโอทาน
เอา
สวัสดีค่ะ นี่ส้มตำกับน้ำมะพร้าวมาจากบาตงแล้วก็นาโอนค่ะ วันนี้ก็มาที่วัดราชสโมสรนะคะ มาร่วมบริจาคโรงทานให้ทุกคนได้กินนะคะ นี
อ่า
่
และมีความรู้สึกยังไงที่มีโอกาสได้มาออกโรงทานกฐินในครั้งนี้
รู้สึกประทับใจที่ได้มาให้ทุกคนได้กินของอร่อยแบบนี้ค่ะ แล้วก็รู้สึกได้บุญกลับมาด้วย ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ทุกท่านนะคะดิฉันนางสาวเพ็ญนภารัตนสุริยาผู้อำนวยการโรงเรียนวัดราชสโมสรนะคะ วันนี้ทอดกฐินของวัดราชสโมสร เราก็มาร่วมถวายให้อา อาหารให้กับทางวัดด้วยค่ะ วันนี้แจกไอติมนะคะ วันนี้ค่ะ ก็ขอให้ทุกท่านมาร่วมทำบุญเพื่อพัฒนา วัดราชสโมสรต่อไปค่ะ
เอา
มานะมาจากธกสนะคะนราธิวาสค่ะ
โอ้ธกส โอเค
กล้วยหอมด้วยนะคะ
ได้
เชิญชวนด้วยค่ะมา
มา จากไหนมาจากไหนครับ
มาจากธกสนราธิวาสค่ะ
อ่าอ่าอ่าคุณมีความรู้สึกยังไงที่ได้มีโอกาสเข้ามามีส่วนร่วมกฐิน
ก็เอ่อรู้สึกเป็นบุญนะคะที่ได้มาร่วมกันทำบุญกับเอ่อ ผู้ที่มาร่วมกันวันนี้นะคะขอบคุณมากนะคะค่ะ
เอา ครับ เอา
ค่ะเชิญชวนมารับน้ำดื่มได้นะคะน้ำดื่มธกสค่ะแล้วก็กล้วยหอมด้วยนะคะนะคะ
เลยเลยไปในมุนหู วันนี้เรามาออกโรงทานนะคะ ขนมฝักบัวหรือบ้านเราเรียกว่าขนมจูจุนจ้า อ่านะคะ
อ่าแล้วมีความรู้สึกยังไงที่ได้มีส่วนร่วมออกโรงทานกฐินในครั้งนี้
ความรู้สึกก็อิ่มบุญถือว่าอิ่มค่ะ อิ่มบุญค่ะ ที่ได้ทำค่ะ
อ้าว
สวัสดีค่ะ นี่ลูกชิ้นทอด ลูกชิ้นชุบแป้งทอดนะคะ จาก ทีมจากชาวบ้านบ้านนาโอนะคะ อร่อยรับประกันความอร่อยแน่นอนค่ะอันนี้ใครที่ยังไม่กินก็เชิญมารับประทานได้ค่ะ
อ่าแล้วอ่ามีความรู้สึกยังไงที่มีโอกาสได้เข้ามามีส่วนร่วมกฐินโรงทานครั้งนี้
อ๋อก็ทุกคนก็มีดีใจค่ะที่จะได้มาร่วมทำบุญในครั้งนี้ค่ะเพราะบุญกฐินครั้งนี้ก็ปีละครั้งค่ะก็ภูมิใจมากค่ะที่ได้มาร่วมครั้งนี้ค่ะ
ครับ
ครับ ครับสวัสดีครับผมร้อยเอกวัฒนาวุฒิสังสุวรรณหัวหน้าฝ่ายกิจการพลเรือนหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สี่สิบหก ครับวันนี้ทางหน่วยได้ ส่งเสริมกิจกรรมทาง ศาสนาเพื่อทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาครับโดยจัดกำลังพล ร่วมกิจกรรม กฐินสามัคคีวัดราชสโมสรครับทางหน่วยได้จัด โรงทานสนับสนุนกิจกรรมในครั้งนี้มีการบริการก๋วยเตี๋ยวและ น้ำสมุนไพรให้กับพี่น้องประชาชนและพุทธศาสนิกชนที่มาร่วมกิจกรรมในวันนี้ครับ โดยบรรยากาศทั่วไปก็เชิญรับชมด้านหลังได้ครับ
อ่าท่านมีความรู้สึกยังไงที่อ่ามีส่วนร่วมในการออกโรงทานกฐินในวันนี้ครับ
ครับก็ ใน ในความรู้สึกทั่วไปครับโดยหน่วยหน่วยก็ให้การสนับสนุนกิจกรรมเรื่องสังคมพหุวัฒนธรรมอยู่ตลอดครับโดย ผู้บังคับ การผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจ กรมทหารพรานที่หกและนำโดยพันเอกนพดลพรหมมากนะครับก็ให้ให้เล็งเห็นความสำคัญตรงนี้เพื่อให้ในพื้นที่อยู่กันอย่างสังคมพหุวัฒนธรรมครับ